สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามร่วมกับ บริษัทสารสินไทยทัศน์ เบนซ์ทองหล่อ ธนาคารออมสิน เสนอ ช่วยคิดช่วยทำโดย เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะแบล็คโฮล องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ ฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติ
ที่ประชุมคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการมีมตินำอาหารปรุงสำเร็จขึ้นเป็นสินค้าควบคุมพร้อมตั้งคณะอนุกรรมการศึกษาโครงสร้างต้นทุนและกำหนดบทลงโทษหากมีการจำหน่ายเกินราคาด้านคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานมีมติเลื่อนการขึ้นค่าไฟฟ้าอัตโนมัติ สามสิบ สตางค์ต่อหน่วยออกไปหนึ่งเดือนโดยจะเริ่มในเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมเพื่อลดค่าครองชีพของประชาชนกระทรวง ไอ ซี ที ลงนามจัดซื้อแท็บเล็ตหนึ่งล้านเครื่องเตรียมส่งล็อตแรก สี่แสน เครื่องพร้อมแอปพลิเคชันภายใน หกสิบ วันส่วนที่เหลือจะทยอยจัดส่งภายใน เก้าสิบ วันที่ปรึกษาเลขาธิการ โอ ไอ ซี ประณามการสังหารผู้บริสุทธิ์ในเหตุรุนแรงทางภาคใต้และหวังว่าจะสามารถหาทางออกจากปัญหานี้โดยเร็วด้วยความร่วมมือของทุกฝ่ายนายกรัฐมนตรีเรียกหน่วยงานความมั่นคงหารือถึงแนวทางการต่อสู้คดีพิพาทบริเวณปราสาทเขาพระวิหารที่ศาลโลกให้ส่งคำชี้แจงในเดือนมิถุนายนนี้คนร้ายลอบวางระเบิดกลางถนนกรุงดามัสกัสของซีเรียขณะขบวนรถหัวหน้าคณะผู้สังเกตการสหประชาชาติแล่นผ่านทำให้ทหารนำขบวนบาดเจ็บแปดนายส่วนเจ้าหน้าที่ ยู เอ็น ปลอดภัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำในเช้าวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ วันนี้เราจะมาช่วยคิดช่วยทำกันกับเรื่องราวของการหาข้อมูลเพื่อนำไปเป็นฐานข้อมูลในการวิเคราะห์ในการวางแผนนโยบายในการพัฒนาประเทศของเรานั่นเองนะคะ เรื่องของข้อมูลมีความสำคัญค่ะ เพราะฉะนั้นการที่จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องเพื่อนำไปวิเคราะห์และกำหนดแผนที่ถูกต้องจำเป็นเหลือเกินที่ต้องได้รับความร่วมมือจากผู้ที่มีข้อมูลอยู่ในมือนั่นก็คือประชาชนนั่นเองรวมถึงผู้ประกอบการภาคเอกชนทั้งหลายที่หลายๆคนกังวลใจว่าเวลาที่จะให้ข้อมูลสำนักงานสถิติแห่งชาตินั้นจะเกี่ยวข้องกับการเสียภาษีหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะก่อนที่จะมาพูดคุยกันไปชมรายงานพิเศษเกี่ยวกับเรื่องนี้กันก่อนค่ะ
ความเคลื่อนไหวเศรษฐกิจโลกในยุคนี้ถือเป็นสถานการณ์ที่มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทำให้กลุ่มที่เกี่ยวข้องและได้รับผลกระทบโดยตรงอย่างกลุ่มผู้ประกอบการที่ต่างตื่นตัวในการหาข้อมูลเพื่อมาปรับกลยุทธ์ในการวางแผนดำเนินธุรกิจเพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันสำนักงานสถิติแห่งชาติจึงได้จัดทำสัมมโนธุรกิจการค้าธุรกิจบริการและสัมมโนอุตสาหกรรมขึ้นโดยการดำเนินการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของสถานประกอบการประเภทต่างๆเพื่อเป็นตัวช่วยในการวิเคราะห์คาดการณ์เปรียบเทียบผลการดำเนินกิจการเพื่อนำไปสู่การต่อยอดและพัฒนาธุรกิจให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นดังนั้นในการจัดทำสัมมโนธุรกิจและอุตสาหกรรมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้สำนักงานสถิติแห่งชาติจะมีขั้นตอนในการรวบรวมข้อมูลอย่างไรและผู้ประกอบการจะได้รับผลประโยชน์อะไรบ้างช่วงต่อไปรายการช่วยคิดช่วยทำจะมาสนทนาในประเด็นนี้กันครับ
รวมพลังเยาวชนไทยปลุกหัวใจมังกร จุดไฟฝันแห่งจินตนาการมหัศจรรย์ ในพิธีเปิดและปิดการแข่งขัน กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบแปด ภูเก็ตเกม สองพันสิบสอง กีฬาแห่งไมตรีจิตและมิตรภาพ The Hospitality and Friendship Games ยี่สิบหก พฤษภาคม และ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ สนามกีฬาสุรกุล จังหวัดภูเก็ต
เมื่อขับรถในที่แสงจ้า แว่นกันแดดธรรมดา อาจไม่ช่วยปกป้องอย่างที่ต้องการ ขอแนะนำ Eagle Eyes ที่มี Polarized Titanium Gold เลนส์ลิขสิทธิ์เฉพาะ ช่วยขจัดการกระจายแสงป้องกันแสง ยู วี เอ ยู วี บี และแสงสีน้ำเงินที่มองไม่เห็น เพิ่มความคมชัดมองเห็นได้ชัดเจน เทคโนโลยีถูกพัฒนาในโครงการของนาซาเพื่อปกป้องสายตามนุษย์ คุณจะได้รับการปกป้องในขณะขับรถ เดินชายหาดเล่นกีฬา เพื่อความคมชัดของคุณ Eagle Eyes รุ่น Aviator ราคาเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษ ห้าสิบ สายแรก รับฟรี รุ่น Explorer เอส แอล มูลค่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อ หนึ่ง ชิ้น แถมฟรี หนึ่ง ชิ้น เท่านั้นยังไม่พอ รับฟรี กล่องใส่แว่นตาจากอิตาลี พร้อมซองผ้าไมโครไฟเบอร์ และชุดทำความสะอาดเลนส์อีก หนึ่ง ชุด รวมมูลค่า หนึ่งพันเก้าสิบ บาท แต่ทุกคนคุณยังจะได้รับกล้องส่องทางไกลวิวิต้ามูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรีทันที โทรหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด
ช่อง สาม Power Team Concert ศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สนุกสนานกับนักแสดงมากมาย นำทีมโดย อเล็กซ์ เรนเดล มารีเบอร์เนอร์ ศิลปิน มาริโฮน่า งานนี้ชมฟรี
ก่อนบ่ายคืนสู่เหย้าจ้า พวกเขาเหล่านี้จะมาร่วมสร้างครอบครัวตลก เริ่มพฤษภาคมนี้แน่นอน
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชคงโอสถ องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบเอ็ด เดือนธนาคารออมสินให้ดอกเบี้ยสูงโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
สประชาธิปัตย์เข้าแจ้งความดำเนินคดีประธานสภาผู้แทนราษฎรในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบจากกรณีสั่งให้ตำรวจสภาอุ้มออกนอกห้องประชุมจนได้รับบาดเจ็บเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พรรคเพื่อไทยยื่นเอกสารต่อ ดี เอส ไอ ให้ดำเนินคดีผู้บริหารกทมกรณีขยายสัญญารถไฟฟ้า บี ที เอส ให้เอกชนต่ออีก สามสิบ ปีที่อาจเข้าข่ายหัวประมูลขณะที่ บี ที เอส ยืนยันเป็นการต่อสัญญาจ้างการเดินรถเพื่อให้เป็นระบบต่อเนื่องไม่ใช่สัญญาสัมปทานผู้นำกองกำลัง เค เค โอ เปิดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนานาชาติยืนยันไม่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดพร้อมแสดงความบริสุทธิ์ใจให้ปปส.ของไทยและพม่าเข้าตรวจสอบในพื้นที่นายหน่อคำผู้ต้องหาคดียาเสพติดและถูกกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังการสังหารลูกเรือชาวจีน สิบสาม ศพในแม่น้ำโขงเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วถูกส่งตัวจากลาวในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนไปให้กับจีนเจ้าหน้าที่กู้ภัยอินโดนีเซียยุติการค้นหาผู้รอดชีวิตจากเหตุเครื่องบินซูคอยซูเปอร์เจ็ตหนึ่งร้อยที่ผลิตในรัสเซียพร้อมผู้โดยสาร สี่สิบเก้า คนชนภูเขาระหว่างบินสาธิตพร้อมยืนยันว่าไม่มีผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันนะคะสำหรับเรื่องราวของข้อมูลซึ่งมีความสำคัญมากเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลทางธุรกิจเราจะสามารถพัฒนาธุรกิจของเราไปได้อย่างไร ข้อสำคัญก็คือถ้าเรามีข้อมูลพื้นฐานที่แม่นยำนะคะเรื่องนี้จะทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาธุรกิจของเราไปได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการทำสัมมโนธุรกิจและอุตสาหกรรมนั่นเองซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติคุณวิบูลย์ทัศน์สุทันธนกิจและก็คุณเอิร์ธนะคะคุณสันอิทธิสุขนันท์นะคะเจ้าของร้านชั้นขนมหวานแล้วก็พิธีกรชื่อดังทีเดียวสวัสดีทั้งสองท่าน
ครับ
พบกันปีละหนกันท่าน
ครับพี่ละหนฮะ
ท่านผอนะคะเรื่อง
ต้องขอบคุณรายการนะที่ให้เกียรติกรุณาเชิญอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าจริงๆแล้วหญิงว่ามันเป็นเรื่องสำคัญในเรื่องของการเก็บข้อมูลต่างๆอย่างเราทำธุรกิจเองเนี่ยเออทำธุรกิจเนี่ยการมีข้อมูลเบื้องต้นในการที่เราจะทำธุรกิจมันมันบอกทิศทางได้ว่าเรามี
ครับ
อือหือ
โอกาสจะจะรอดหรือไม่รอดในการทำธุรกิจอย่างอย่างเอิร์ธตอนนี้เนี่ยคือเรารู้จักเอิร์ธว่าเอิร์ธเป็นพิธีกร
อือหือ
แหมพูดภาษาไทยชัดเจนทำอะไรหลายอย่างมา
ครับ
ล่าสุดมาทำขนมจะดูไม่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 เข้ากันกับเขา
อ่า ดูชอบรับประทานครับซึ่งเป็นเรื่องจริง
ดูหวานชอบรับประทานเออทำขนมแล้วเป็นขนมหน้าตาแบบสวยหวานนะขนมไทยไปอืมดีมากเลยแล้วทำมานานอะไรยังไงคะ
เป็นขนมไทยประยุกต์ครับ อ่าถ้าแบรนด์นี้ใช้ขนมหวานนี่เกือบเจ็ดปีแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างคะธุรกิจก้าวหน้า
โอเคครับก็ค่อยๆค่อยๆโตขึ้นมาเรื่อยๆอือหือ
อ่ามีคู่แข่งเยอะไหม
ก็พอสมควร แต่ว่าแต่ว่าน่ารักตรงนี้คือแบบพี่ๆที่ทำในในสายงานใกล้กันคือ ถ้ามองว่าเป็นขนมไทยอย่างเดียวที่ยังไม่ได้มาประยุกต์อะไรเงี้ยครับเขาไม่ได้มองว่าเราเป็นครอบครัวเขาเหมือนเราเป็นน้อง
อืม
แล้วบังเอิญว่าเราทำงานตรงนี้ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ได้มีโอกาสคุยเขาก็จะแบบให้ให้คำแนะนำด้วยความจริงใจ
อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ
เออว่าแบบต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นใช่ครับ
ไม่ได้มองว่าเราเป็นคู่แข่ง ซึ่งจริงๆเรื่องนี้สำคัญเหมือนกันใช่ไหมคะท่านผอเรื่องของข้อมูลเนี่ย
ผมมองว่า เรื่องข้อมูล ธุรกิจจะอยู่ได้ได้ได้ดีและเติบโตอย่างมีเสถียรภาพเนี่ยข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญครับ
ค่ะ
เพราะว่าการขาดข้อมูลแล้วไปลองผิดลองถูกเนี่ยเสียทั้ง
เนาะเสียเวลาเสียอืมทุกอย่างค่ะใช่ๆ
ต้นทุนเสียทั้งเวลาเสียทั้งโอกาส ครับ แล้วนอกจากเสียแล้วเนี่ย คนอื่นเนี่ยเขาจะถ้าเขามีเขาจะไวกว่าเรา
ค่ะค่ะ
เมื่อเขาปักธงที่ตลาดได้แล้วเนี่ยเราเราจะไปทำอีกทีเนี่ยต้องใช้ความพยายามมากกว่าเดิมอีกเยอะ
อืมประเทศอื่นเขาใช้เรื่องของข้อมูลตรงนี้ในการพัฒนาประเทศมากน้อยแค่ไหนกันผอคะ
ทุกประเทศเนี่ยมีสำนักงานสถิตินะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าทางยุโรปก็มี Eurostat
อา
ทาง ยู เอ็น ก็มี ยู เอ็น Stat
ค่ะ
ทางอาเซียนเราก็มี อาเซียน Stat
ค่ะ
แล้วตำแหน่งข้อมูลของเราเนี่ยในอาเซียน Stat เนี่ยอยู่เมื่อกี้แอบบอกคุณเอิร์ธไป อยู่ลำดับหก
<laughs> ค่ะ ข้อมูลที่เอามาเอามาได้เนี่ยนะคะเวลาเราขอข้อมูลมาเราเอามาทำอะไรเพื่ออะไรบ้างคะผอคะ
ข้อมูลเนี่ยเราเอามาเนี่ยเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเลยนะครับ
อืม
ทั้งประโยชน์ของผู้ประกอบการเองเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวเทียบเคียง
ค่ะ
เช่นเราอยู่ธุรกิจขนมหวานอย่างเงี้ยเราคงต้องรู้ว่าธุรกิจขนมหวานเนี่ย ถ้าจะอยู่ได้ต้องมีสายป่านเท่าไหร่ดี
อ๋
อย่างเงี้ย
เงินหมุน
อ เออ
เออ
อย่างเอิร์ธเอิร์ธรู้เรื่องเงินหมุนเอิร์ธดูจากอะไร
คือณตอนแรกที่เริ่มนะครับ คือบอกแบบลองผิดลองถูกเลย
เออ
ก็คือต้องแบบว่าเงินเท่านี้ต้องหย่อนเท่านี้ต้องอะไรอย่างนี้ครับ
มีเท่าไหร่ก็ ก็ค่อยๆเพิ่มไปตามที่เราต้องลงทุนไปแต่ว่า
ใช่ใช่มันจะต้องลงทุนแค่ไหน
ประมาณการนี้เราไม่รู้
ไม่รู้ครับ
อ่าแต่อันนี้จะรู้ล่วงหน้าได้เลย
อือหือ
ถ้าเรามีค่ากลางสมมุติเรามีค่ากลางนะครับแล้วเราเราดูว่าเราสำรวจตัวเองว่าค่ากลางค่ากลางจะได้มาก็ได้จะมาจากธุรกิจในภาพรวม
อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วมามาหาค่าเฉลี่ยกันนะครับถ้าเรามาดูว่าค่ากลางอยู่ตรงนี้แล้วเราสูงหรือต่ำกว่าค่ากลาง
อ่า ค่ะ
ถ้าเราสูงกว่าค่ากลางเนี่ย สูงด้วยเหตุผลอะไร
อื
เราเป็นพรีเมียมแบรนด์หรือเป็นอะไรหรือเปล่าถ้าไม่ใช่
ม ค่ะ
แบรนด์ของเราสินค้าของเราใกล้ๆเคียงกับเขาแสดงว่า
ค่ะ
เราคงต้องปรับกลับไป
ปรับตัว
ถือเป็น
ปรับปรุง
อา
จุดด้อยของเราอย่างเงี้ยครับ
ไปปรับปรุงตัวเองไม่งั้น
อืม
กำไรจากการขายเนี่ยจะต่ำกว่าเขา
ค่ะลงทุนเท่ากันแต่ได้เงินกลับมาน้อยกว่าอืม
สาย น้อยกว่านะครับแล้วโอกาสที่จะสะสมทุนเพื่อขยาย ขยายโอกาส
ค่ะ
ขยายตลาดต่อไปเนี่ยก็จะสู้เขาไม่ได้
อืมเพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้น่าจะเป็นข้อมูลสำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาธุรกิจได้ถ้าอย่างเป็นเอิร์ธเอิร์ธเป็นนักธุรกิจนักลงทุนอย่างเงี้ยอ
ครับ
ครับ
ยากได้ข้อมูลเรื่องอะไรบ้างในการทำธุรกิจเพื่อเพื่อต่อสู้กันในตลาด
ถ้าถ้าถ้ามองว่าณตอนที่ยังไม่ได้เริ่มนะครับ
อ่าฮะ
คนที่มาก็โหอยากได้ทุกด้านอะ
อยากได้ทุกเรื่องเลยใช่ไหม
ใช่ไหมไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงงานนึกออกไหมครับสถานที่ประกอบการโรงงานการผลิตวัตถุดิบต่างๆซึ่งพวกนี้จริงๆ
อ่าต้องใช้คนเท่าไหร่อ่าอ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าสมมติเรามีข้อมูลมา เราไม่ต้องลองผิดลองถูก มันจะสามารถโตแล้วก็พัฒนาได้เร็ว
อืม นี่เป็นข้อมูลที่ผู้ประกอบการต้องการแล้วนี่คือข้อมูลที่สำนักงานสถิติต้องไปสำรวจไหมคะ
ถ้าเราได้ความร่วมมือจากผู้ประกอบการที่อยู่แล้วนะครับกรุณาให้ข้อมูลเรามาเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถที่จะมาประมวลผลได้อย่างน้อยธุรกิจขนมหวานเนี่ยวันนี้ต้องถามก่อนว่าในสังคมไทย
อืม
มีเท่าไหร่
อ๋อมีกี่เจ้าที่จะพูดง่ายๆนะมีกี่เจ้าอืม
มีกี่เจ้า แล้วในแต่ละเจ้าเนี่ยเขาเขาวางตำแหน่งของตัวเองเป็นตำแหน่ง ชั้นพรีเมียมหรืออยู่ชั้นกลางหรือ
อืม ค่ะ
ทั่วๆไป
ทีนี้เวลาไปขอข้อมูลเราต้องขอข้อมูลอะไรของเขาของผู้ประกอบการบ้าง
ปีที่แล้วที่ที่มารายการนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
ปีที่แล้วเราไป
คุณมาดีอะนะคะ <chuckles> คุณมาดี
มาดีครับ เราไป
มาดีไม่มาร้ายนะคุณมาดีค่ะ
เราไปขอมูลขอข้อมูลพื้นฐานนะครับข้อมูลพื้นฐานก็คือข้อมูลว่า
ค่ะ
ชื่อสถานประกอบการทำอะไรอยู่ที่ไหนมีโทรศัพท์ไหมมีแฟกซ์ไหมมี
ค่ะ
มีเว็บไซต์มีเมลไหมนะครับแล้วก็
อืม
มีการจ้างคนงานมีคนทำงานสักกี่คน
ค่ะ
อันนั้นเราได้มาแล้วปีที่แล้วเนี่ยเราได้มา สองจุดสองห้า ล้านสถานประกอบการ
โอ้เยอะเหมือนกันเนาะแปลว่าได้รับความร่วมมือดีพอสมควร
ครับแล้ว ก็ก็ต้องขอขอถือโอกาสขอบพระคุณ
ค่ะ
สถานประกอบการที่ให้ข้อมูลเรามา
ค่ะ
เรายังยังรู้อีกครับว่าไปกระจุกตัวอยู่ที่ไหน
อ
อยู่ที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตเทศบาลเกินกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ื ม อ๋ออยู่ในแบบเมืองอะเนาะอยู่เมืองค่ะ
ครับ ถ้าอยู่ในเขตเทศบาลปุ๊บเนี่ยรัฐก็จำเป็นนะว่าถ้าเป็นสถานประกอบการอย่างเงี้ยเรื่องมลภาวะเป็นยังไง
อืม
เรื่องการรัฐจะจัดสรรงบประมาณในการดูแลสิ่งสิ่งสาธารณูปโภคสาธารณูปการและสิ่งแวดล้อมเนี่ยควรลงไปที่ไหน
อ๋อ โอ้นี่มันเกี่ยวข้องหมดเลยเนาะ
อือฮึ
เกี่ยวเป็นเป็นระบบเลยฮะเกี่ยวเป็นระบบ
เกี่ยวกับ อ๋อเกี่ยวหมดเลย
ก็คือข้อมูลทั้งที่แบบตัวเราจะช่วยช่วยตัวเราเองยังไงในภาคธุรกิจยังไงและรัฐจะช่วยอะไรเราบ้าง
เออใช่
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ พฤษภานี้จนถึงสิงหาเนี่ยนะครับ ก็ขอรบกวนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
คุณมาดีของเราเนี่ยจะเข้าไปถามว่า ที่ประกอบการมาเนี่ย จ้างคนงานเท่าไหร่จ่ายค่าแรงยังไงนะครับค่าตอบแทนยังไงคุณวุฒิการศึกษาเป็นยังไง
อืมอืมค่ะค่ะ แปลว่าปีนี้จะเจาะไปที่ผู้ผู้ผู้ที่ทำงานให้ผู้ที่ทำงาน
ที่ ที่ที่ที่ได้กรอบมาแล้ว สองจุดสองล้าน
อ่าค่ะ
สองจุดสอง ล้านเนี่ยครับจะไปถามลึกลงไปอีก
หรืออ๋อมีความกังวลใจไหมถ้ามีเกิดคนเข้าไปถามแบบนี้กังวลใจเรื่องอะไรบ้าง <laughs> พักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงโปรดการอ่านหนังสือและการเขียนมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถทางด้านภาษาทั้งภาษาไทยและต่างประเทศร้อยแก้วและร้อยกรองทรงพระราชนิพนธ์หนังสือประเภทต่างๆทั้งสารคดีท่องเที่ยวประเภทวิชาการและประวัติศาสตร์หนังสือสำหรับเยาวชน นอกจากนี้ยังทรงพระราชนิพนธ์เพลงเป็นจำนวนมากโดยบทเพลงที่ดังและนำมาขับร้องบ่อยครั้งได้แก่เพลงส้มตำด้วยพระปรีชาสามารถทางด้านภาษาของพระองค์ได้เป็นที่ประจักษ์ต่อประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศซึ่งนักเขียนไทยควรยึดเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติเพื่อให้บังเกิดผลต่อตนเองและต่อประเทศชาติสืบไป
อยากมีคนรักสักคน
นี่นายอยากแกเป็นไอดอลแกไปแล้วเหรอ
คือเราเนี่ยอยากลองใช้ชีวิตแบบไม่มีความรัก
สถานีบานฉ่ำศุกร์นี้ห้าทุ่มสิบห้าอย่าพลาด
ผมว่าเขาเป็นผีนะเลย
สมาชิกใหม่ของจุดนัดพบ I am number three เพชรนาระกับจุดนัดพบห้าทุ่มสิบห้าเสาร์นี้
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาแก้ไออาปาเช่ สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบเอ็ด เดือนธนาคารออมสินให้ดอกเบี้ยสูงโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่ออย่าลืมนะคะ วันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้เสาร์อาทิตย์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมเราจะไปสร้างภูมิรู้สู้มะเร็งกันที่ปราณบุรีนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ใครที่ยังอยากจะเดินทางไปร่วมหาความรู้ในการป้องกันมะเร็งกับเราคุณหมอนรินทร์นะคะ จากโรงพยาบาลจุฬานะคะ มีเรื่องของอาจารย์กันติพงศ์นะคะ ฝึกลมปราณต้านมะเร็งกันนะคะ คุณหมอมาลินปิยชินวรรณนะคะ ก็เป็นการรักษาแพทย์แผนจีน แล้วก็มีการออกกำลังกายเรื่องของการควบคุมอาหารอีกมากมายทีเดียวก็มากันวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ใครยังสนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นมาหน้าจอเรียบร้อยแล้วเรากลับมาคุยกันต่อกับเรื่องราวของการทำสัมมโนธุรกิจและอุตสาหกรรมซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากทีเดียวนะคะเพราะว่าท่านผู้อำนวยการบอกว่ามันมีผลต่อการพัฒนาหลายอย่าง พัฒนาสังคม พัฒนาบ้านเมือง พัฒนาสิ่งแวดล้อมอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยเหมือนกัน ถ้าเป็นเนี่ยเราเป็นนักธุรกิจ <laughs> ท่านผอจะส่งคุณมาดีไปถาม
ครับ
กลัวอะไรเรื่องอะไรบ้างไหมคะ
ถ้าท่านนะตอนแรกเลยที่ยังยังไม่รู้รายละเอียดนะครับก็ต้องกลัวเรื่องอะไรคนทำธุรกิจก็กลัวกลัวเรื่องภาษีแล้วล่ะ
เอ้ย
จะมาข้อมูลแบบว่าเอ้ยตัวเลขเยอะไปหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยครับเขาจะประเมินจากอะไรยังไงอย่างไรเลยครับทั้งที่ความจริงมั่นใจนะว่าคนทำธุรกิจทุกคน
เราทำถูกกฎหมาย
ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรงงานเรื่องภาษีเรื่องจ่ายค่าช่งค่าเช่าอะไรเงี้ยครับทั้งหมดถูกต้องหมดไม่ว่าไม่ใช่ภาษีรายได้อย่างเดียวนะมันจะมีภาษีป้ายภาษีอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมาย
ว่าไปแต่ก็ยังกังวลใจเรื่องนี้
แต่ก็ขอกังวลใจนิดนึง
มีเรื่องอื่นอีกไหม
ก็อาจจะเป็นเรื่องของความลับทางธุรกิจเล็กน้อยอะไรเงี้ยครับ
พวกสูตรอะไรเงี้ยเหรอคะหรือยังไง
ใช่ใช่อาจจะเป็นไปได้แล้วก็รวมถึงแบบข้อมูลที่เราแบบกว่าจะได้มาลองผิดลองถูกอะไรเงี้ยซึ่งถ้าพูดถึงจริงๆในในกลุ่มธุรกิจด้วยกันอย่างที่บอกครับคือทุกคนก็มองเป็นพี่เป็นน้องแต่แอบคุยกับนอกรอบแล้วครับว่าจริงๆแล้วคือด้วยข้อมูลที่ให้ไปเนี่ยเป็นประโยชน์มากกว่าด้วยซ้ำไป
อันนั้นคืออันนี้คือคุยเบื้องหลังนะแต่เบื้องต้นคือกังวลแบบนี้คำถามต่างๆจะนำมาสู่ความกังวลอย่างที่น้องเอิร์ธกังวลไหมคะท่านผอคะ
ก็เป็นเรื่องที่ควรกังวลนะครับ
เป็นเรื่องที่ควรกังวล
ถ้าไม่กังวลจะดูผิดปกติ
ครับเป็นเรื่องที่ควรกังวลเพราะว่าเราเข้าไปถามข้อมูลของการประกอบการนะครับแต่เรียนอย่างนี้ครับว่าในการในเราไปเราไปเดือนพฤษภาคมซึ่งเป็นเดือนที่ผู้ประกอบการยื่นภาษีเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับ
ยื่นไปแล้ว
เรา ข้อมูลที่เก็บมาได้เนี่ยนะครับ ทางสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยจะเก็บไว้เป็นความลับ อย่างที่สุดของชีวิตเลยเพราะว่าเปิดเผยไปเนี่ยผู้เปิดเผยมีโทษทางอาญานะครับมีโทษจำคุก
ค่ะ คือหมายความว่าเฉพาะข้อมูลของบริษัทเราอะไรอย่างเงี้ยจะเก็บเป็นความลับใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ เราจะเปิดเผยได้เฉพาะในภาพรวมเช่น
อ๋อ
จังหวัดนี้เป็นยังไง
ค่ะ
เปิดเผยเป็นภาพรวมอย่างเช่นธุรกิจขนมหวานอย่างเงี้ย
อ้าวชั้นขนมหวานอ่าอย่างนี้
อ่าฮะ
ต้องเป็นภาพรวมของธุรกิจขนมหวานทั้งหมด
ไม่ได้ระบุว่าของร้านชั้นขนมหวานเป็นแบบ
ไม่
อืม
นี้
ไม่ใช่ของคุณเอิร์ธเอาของคุณเอิร์ธไปเดี๋ยวผมคุณเอิร์ธก็ต้องเป็นคู่กรณีผมอีก
อ่า <laughs> อ๋อโดยรวมที่คำถามที่จะไปถามปีนี้จะถามเรื่องอะไรบ้างนะคะเมื่อสักครู่พูดว่าแรงงาน
ครับ ก็จำนวนแรงงานที่ใช้มีเท่าไหร่นะครับ
อ่าแรงงานที่ใช้มีเท่าไหร่
แล้วก็ในเรื่องของ
แต่ไม่บอกไม่ไม่ต้องถามใช่ไหมต่างด้าวหรือเปล่าไม่อะไร
ไม่ไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
<laughs> อ๋อไม่ถามต่างด้าวด้วยถูกกฎหมายอะไร
อ่าฮะ เออ
อันนั้นสำมะโนประชากรถามไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่ถามใช่ไหม อ่
อ๋อ
ครับ
าค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของ กระบวนการสินค้าระหว่างผลิตสินค้าคงคลัง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ต้นทุนรายได้รายจ่ายรายรับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ในงบดุลงบรายขาดทุนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราต้องไปถามณสถานประกอบการ
อ๋อ คือยังไงยังไงกรมสรรพากรเขาก็มีตัวเลขพวกนี้อยู่แล
มีอยู่แล้วค้รับมีอยู่แล้วครับ
วอ๋อแต่เราก็ขอเอามาสำรวจเป็นข้อมูลในในส่วนเชิงสถิติของเราอืม
ครับ เหตุที่ที่มีอยู่แล้วเนี่ยบางบางแห่งผู้ประกอบการเนี่ยไม่ได้จดทะเบียน
อ่าค่ะ
นะครับผู้ประกอบการเนี่ยมีทั้ง มีทั้งจดและไม่จดนะครับอุตสาหกรรมก็มีทั้งจดและไม่จดคือจดตรงไหนจดที่เรื่องของกำลังการผลิตเรื่องของแรงม้า
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับบางครั้งเนี่ยแรงม้าคนประกอบการไม่ถึงแรงม้าไม่ถึงห้า ห้าแรงม้าเนี่ยเขาก็ไม่ต้องจด
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
หรือบางคนที่เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือเป็นนิติบุคคลเนี่ยกฎหมายก็ต่างกันเพราะฉะนั้นการไปถามพวกนี้ข้อมูลจึงมีความแตกต่างจากบริษัทที่จดทะเบียนนะครับ
ค่ะ อืม อื
เราจึงต้องส่งคนไปถามนะครับ
ม ค่ะค่ะแปลว่าก็จะได้จำนวนมากกว่า
อืม
มากกว่าครับ
ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกระทรวงพาณิชย์ถูกไหมคะอ๋อ
มากกว่ามากครับมากกว่ามากครับ
อย่างรถเข็น อะไรอย่างนี้ต้องถามไหมคะ
เอาไม่เข้าข่ายครับ
เอาไม่เข้าค่ะ
หาบเร่แผงลอยเนี่ยเราไม่ถามเพราะว่าเราต้องการให้ดูว่าเขามีกิจกรรมเนี่ยต่อเนื่อง
หลักแหล่งที่ชัดเจนอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีผลต่อไปทีนี้เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างแบบสอบถามนะคะ
ใช่ครับหลักการที่ชัดเจนครับ ครับ ครับ
เออลองดูแล้วกันนะคะตัวอย่างแบบสอบถามขึ้นมาหน้าจอนี่น้องเอิร์ธได้มาหนึ่งหนึ่งชุด
แอบยึดไว้ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะกรอกส่งให้
อันนี้เริ่มก่อนเอ๊ะเวลาเวลายังไงคะเวลากรอกคือไปเดินเดินเข้าไปเจ้าหน้าที่เขาจะยังไงนะคะคุณมาดีจะไปยังไงนะคะท่านผอ
ก็มีสามมีสามทางเลือกครับ
ค่ะ
ทางเลือกที่หนึ่งก็แบบฟอร์มนี้จะมีความแตกต่างกัน
ค่ะ
เราสำรวจเราใช้ว่าสำรวจธุรกิจและอุตสาหกรรม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นธุรกิจก็อันหนึ่งอุตสาห
สีฟ้าสีฟ้าจะเป็น
ใช่ครับ
สีฟ้าอันนี้จะเป็นแบบสอบถามธุรกิจทางการค้าและธุรกิจทางการบริการ
ครับอันนี้มีสิบเอ็ดหน้าอุตสาหกรรม
อันนี้เป็นอุตสาหกรรมการผลิตเลยครับ
อ๋อถ้าสีม่วงเป็นอุตสาหกรรมการผลิตของน้องเอิร์ธต้องอยู่
ฮะ
น่าจะอยู่อันนู้นไหม
อยู่อันนี้อะคะการค้าและการบริการ
นั่นนะครับ อ่าฮะ
หรือการผลิต
ฮะ
น่าจะเป็นการค้าและการบริการเพราะมันมีบริการ
เนี่ย เนี่ย
เริ่มสับสนกันแล้ว
ด้วย
นิยามเนี่ยฮะดูที่นิยามซึ่งเราจะอบรมพนักงานเราเนี่ยตลอดเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเข้าไปร้านของคุณเอิร์ธแล้วเนี่ย
ค่ะ อ่า
ตรงนี้เป็นบริการหรือเป็นผลิต หรือเป็นผลิตบริการ
นั่นน่ะสิ
อันนี้ก็จะมีนิยามให้ครับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วการเมื่อกี้สักครู่ถามว่าถามอย่างไรก็คือมีสามทางเลือก
ค่ะ
ครับทางเลือกหนึ่งก็คือนั่งคุยกันเลยถ้ามีเวลา
อ่า
นั่งคุยถามไปตอบไปนะครับบางบาง
ค่ะ
ก็คือเจ้าของกิจการหรือว่าแบบคนที่ให้ข้อมูลก็คือ
สามประกอบ
ก็นั่งตอบเลย
แค่ตอบเฉยๆ
ใช่ครับ
อ่า
อ๋อ
หรือไม่จะบอกว่าเออเวลาไม่ค่อยจะมีทิ้งไว้ก่อนได้ไหม
อ่าเดี๋ยวมากรอกเอง
แล้วเดี๋ยวตอนค่ำๆจะทำให้พรุ่งนี้มารับ <laughs> อย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
หรืออีกทางหนึ่งก็เอ๊ะ เราไม่อยากยุ่งกับกระดาษอยากจะส่งทางอินเทอร์เน็ต
อืม
อ่า
ลดภาวะโลกร้อน
อันนั้นนะช่วยกันนิดนึง
อ่า ก็ สามารถขอ password จากคุณมาดี
อ่า
แล้วก็เปิดเข้าไปแล้วก็
นี่คุณมาดีนี่หน้าตาไงคะ
ซึ่ง
ก็ส่วนใหญ่คัดสรรมาเรียบร้อยฮะ
ไม่ต้องมีเครื่องแบบแบบฟอร์มมีป้ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
จะใส่เสื้อสีส้มนะครับแล้วก็มีบัตรประจำตัว
ค่ะ อ่า
นะครับ ที่สำคัญก็จะแบกพวกนี้ฮะ <laughs> จะแบกพวกนี้ครับ
แบบฟอร์มไปให้
ไม่ใช่กำลังจะถามเลยครับว่าถ้าอย่างนี้จริงๆแล้วคนที่
ถ้า
คนที่สามารถให้ข้อมูลได้เนี่ยบางทีก็อาจจะไม่อยู่หรือว่า
เออแล้วทิ้งไว้อย่างนี้ได้ไหมคะ
ยุ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
นัดได้ครับนัดแล้ว
อ๋อ
นัดล่วงหน้า
มอบหมายแล้วนัดแล้วมาอีกครั้งหนึ่งได้ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
ได้สนใจอะไรอีกไหมคะท่านผู้ประกอบการ จะได้สอบถามไปเลยแต่การให้ข้อมูลจะเป็นประโยชน์สำคัญนะ
อ่าฮะ ครับ
เมื่อสักครู่จริงๆแล้วถ้าเรามีเวลาอยากคุยกับท่านผอ.ต่อเพราะว่าจริงๆแล้วมีบริษัทหลายบริษัทยอมรับว่าข้อมูลเหล่านี้นี่เป็นประโยชน์ในการทำธุรกิจในการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มกำไรเนี่ยน้องเอิร์ธอาจจะได้กำไรเพิ่มขึ้นจากข้อมูลตรงนี้ก็ได้อยากได้เลยใช่ไหมวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับท่านผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติคุณวิบูลย์ทัศน์สุทันธนกิจขอบคุณน้องเอิร์ธนะคะขอให้ร้านเจริญรุ่งเรือง
อือหือ ครับ อยากได้ตรงนี้ <laughs> หูผึ่งเลย ยินดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มากๆหวานชื่นกันไปตลอดเลยกันละกันเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำการปิดท้ายที่ทางข่าวในวันนี้วันนี้ลากันไปก่อนกลับมาพบกันวันจันทร์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ มีขนมมากมายเลย พี่มากินกันไหม โหขนมเยอะแยะเลยสีสวยน่ากินทั้งนั้นแต่รู้ไหมสีผสมอาหารพวกนี้มีโทษมากเลยนะ แล้วมีโทษยังไงบ้างเหรอครับ สีที่กฎหมายอนุญาตให้ผสมในขนมคือสีจากธรรมชาติและสีผสมอาหารที่ได้จากการสังเคราะห์เคมีเท่านั้นแต่ขนมบางประเภทก็ใช้สีผสมอาหารเกินกำหนดหรือใช้สีอื่นมาผสมเช่นสีย้อมผ้าสีย้อมกระดาษซึ่งส่วนใหญ่จะแฝงอยู่ในอาหารประเภทขนมหวานลูกกวาดลูกอมไอศครีมน้ำผลไม้และน้ำอัดลมซึ่งอาจเป็นสาเหตุทำให้เด็กวัย สามถึงเก้า ปีมีพฤติกรรมไม่อยู่นิ่งเป็นโรคสมาธิสั้นเพิ่มขึ้นโดยเด็กจะไม่สามารถควบคุมสมาธิและการเคลื่อนไหวของตนเองได้และก่อให้เกิดปัญหาตามมาเช่นผลการเรียนตกต่ำแม้ระดับสติปัญญาจะปกติแต่จะมีปัญหาความสัมพันธ์กับผู้อื่น แล้วขนมหน้าตาแบบไหนที่ปลอดภัยต่อสุขภาพเราล่ะครับ ก็ขนมที่ใช้สีตามธรรมชาติหรือไม่ใส่สีผสมอาหารไงแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ให้เลือกขนมที่มีสีอ่อนที่สุดมีชื่ออาหารและเลขทะเบียนอาหารบอกส่วนผสมของขนมและที่สำคัญควรเลือกที่มีเครื่องหมายอย.จะปลอดภัยที่สุดครับอ๋อแบบนี้นี่เองคราวหน้าถ้าเพื่อนๆจะเลือกซื้อขนมกินอย่าลืมเอาวิธีที่ผมบอกไปใช้นะครับจะได้ไม่กินขนมที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ผมเด็กชายอธิพัฒน์ทิพาเสถียรผู้สื่อข่าวอาสาเด็กคิดเด็กทำรายงานครับ
วันนี้ต้องติดตามนายกรัฐมนตรีจะประชุมหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และผู้บริหารของกระทรวงเรื่องการแก้ไขปัญหาราคาสินค้าและการยกระดับราคาสินค้าเกษตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมจะเป็นประธานจ่ายค่าชดเชยผู้เสียชีวิตจากเหตุโรงงานระเบิดในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดธนาคารแห่งประเทศไทยจะแถลงการปรับขึ้นประมาณการเศรษฐกิจปีนี้จากที่เคยคาดว่าจะโตร้อยละ สี่จุดเก้า